สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนครับ เมื่อนี้สิมาใส่เบ็ดปลาค้าวครับ มากับแม่บ้านครับ รอรุ่นกันว่าสิหมานหรือบ่หมานครับนี่ใส่ไป น้ำวนอยู่นะครับ มันบ่อนหลายรอบแล้ว นี่ครับเงี้ยปลา เป็นปลาเค็ง น้อยกับปลาขี้เดือด ปลาดุกผมอยู่ได้ไหมนะ เห็นไหมบ่อนอยู่นะ ปลาขาวผมใส่ปลาขาวก่อน ใส่ยำเวียน ปากหลังคือเขาครับ นี่ มานี่ครับ ลงที่ นี่ครับมัน เจละมือสั่นบ่สั่นครับ นั่นละ แม่มันถึก ต้นไม้หลาย นี่ครับ ปลาตัวนี้ละ เปลี่ยนคู่มือครับคันได้มา ห่วย หลังแรกผ่านไปครับ นี่ผมสิใส่คันน้อยไว้ คันน้อยไว้จากหลังครับ นี่สิใส่เงี้ยปลาขี้เดือด เงี้ยปลาดุกสิใส่ฟังนั่น เอาไปเลยแล้ว ตุยก่อน ใส่ปลาขาวนี่แหละครับมันที่ตุยก่อน คันน้อยสี่หลังครับ เอามา แลงว่าสิไปขุดโพ ไป เหยียบ ไปกันต่อครับ เราลุ้นกันตอนยามครับพี่น้อง ไป พุ้นนะครับ หลังนั่นผมเอาแล้วพุ้น เห็นปะ เห็นปะ ยึกยึกยึกอยู่พุ้นนะครับ ปลาอย่างพุ้นน่ะ เห็นไหมครับ อันน่ะ ยึกยึกเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปเอาฝั่งนั่นก่อนครับ จะได้เปลี่ยนเหยื่อหลังนี้พร้อม เห็นไหมครับ นี่ล่ะ นั่นครับ หลังนี้ตุยแล้วเหยื่อผม แต่ว่าหลังนั่นเอาแล้ว จะได้ข้ามครับ เพื่อสิย่างข้าม อยู่ ปลาอย่างนู้นนะครับ ไปครับ ไปลุ้นกัน เบ็ดอยู่นี่สามหลังครับ กับตุ้ม อู้ มาแล้วครับ ตัวแรกแทกหมาน เห็นไหมครับ ปลาค้าวผม เบ็ดปลาค้าวได้การแล้วครับ พูดนะ มาแล้ว เบ็ดที่นี่สามหลังครับ เบ็ดน้อยกับตุ้มปลา มาแล้วครับ แต้มแรกแทกหมาน ว่าแล้วอ่ะ ต้องมีแต้ม เดี๋ยวล่ะ ได้มัดไว้บ่นี่ บ่ได้มัด มากับแม่บ้านหมานอยู่ครับ หลังนั้นยังไม่ได้ข้ามไปเที่ยวครับ เบื้องหลังนี่ก่อน มาครับ มา โอ้ ขึ้น ขึ้น แต้มแรกแทกหมานครับ มาแล้วครับ มากับแม่บ้านกับหมานอยู่ครับ ถึงฝ่ามือเทียครับ แต่ว่าหมาน โอ้ ช่วงนี้หมานอยู่ครับ แต้มแรกครับ ตัวนั้นยังไม่ได้ข้ามไปเอาเทียครับ เดี๋ยวค่อยข้ามไปเอากัน สิได้ใส่เพิ่มอยู่ รอบนี้ใส่เหยื่อปลาดุกครับ ปลาดุกน้อย เปลี่ยนเหยื่อให้เขาครับ เดี๋ยวเขาสิชินกับเหยื่อปลาเข็ง เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ มีปลาขาวก็ใส่ปลาขาว มีปลาหลดก็ใส่ปลาหลดครับ ปลาหลดก็กินเด้อครับ ปลาก้าก็กินเด้อครับ ลองลุ้นกันเบิ่ง นี่ นะครับ มาใส่กันไว้อีก มาพี่มานะ ค่อยเปลี่ยนเนี่ย แม่บ้านผมอยู่ฝั่งนั้นพุ้นนะ โอ้ ปลาค้าวครับ ค้าวอีกแล้ว แม่นปลาค้าวบ่ แม่นปลาค่อ บ่แม่นครับ แต้มสองมาละ รุ่นเดียวกันนี่แหละครับ อ๋อ สองแต้มครับ พุ้นแม่บ้านผมอยู่ฝั่งนั้นพุ้น ข้ามยากครับ เสื้อย่างอ้อมข้ามมา อู้ งามอยู่ครับ ตัวนี้ก็ได้ ได้ลาบแล้วครับ คือจุดสำคัญ ปากพอดี ว่อนดีอยู่ป่ะ มันหลุดง่ายกว่านั้น สิหลุดจังได๋ ปากแข็งกว่านั้น ฟังครับ ตากแดดลืมเอาหมวกมา พี่น้องเอ้ย ฮ้อนหลาย เบ็ดแปดหลัง ใส่เพิ่มอีกสี่ เป็น 12 อันนี้แปดหลังครับ สรุปแปดหลังครับ ได้สองแต้ม ปลาค้าวได้ลาบอยู่ครับ หมานอยู่ครับพี่น้อง แปดหลังได้สองแต้มก็ถือว่าคุ้มอยู่ ได้ปลาค้าว สรุปแต้มไปเลยครับ ใส่เหยื่อปลาดุก ลอยไหวบ่ ปลาดุกน้อยผม น้อยคัก นี่ครับ เปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยครับ แต่ว่าเขามีเหยื่อ ย่างกลับมาผมว่าแม่นเบ็ดถืกปลาละ ผมว่า ยอบๆ อยู่นะ นั่น ปลาหยังล่ะ โอ้ ปลาสูด ปลาสูดครับ ไม่พลาด ปลาสูดเอาแล้ว อ๋อ ปลาสูดมันไล่สวบปลาน้อยดีๆ อยู่นี่ครับ อ๋อ รุ่นนี้นี่บ่เกินสามตัวครับ ลาบบ่ะ ถอดเบ็ดกันครับ มาแล้ว เอาถุงมา สีปลดอยู่นี่เลย เพิ่มอีกแต้มครับ ก่อนกลับบ้าน ไอ้เนี้ยเบอร์ 16 ครับนี่ ผมใส่อยู่นะ สมเบ็ดปลาค้าวหั่น ผมใส่เบ็ดปลาค้าวเลยครับ เบอร์ 2 เบอร์ 1 บ่มี ผมเลยเอาเบอร์ 2 มันใหญ่อยู่ เอาเงียไว้เนี่ย อยู่ข้างหลังนะ เงียไว้ก่อนครับ เอาไล่กลับบ้านเลยบัดนี้ครับ ค่อยไปสรุปแต้มกัน ปลากระเดิด
นั่งให้นี่
เดี๋ยว ปักไว้ก่อน ปักไว้กับพวกหลวมๆ ด้วยนะ ปักว่าเข้าอ่ะ ไปครับ ไปสรุปแต้มกัน รอเบิ่งกลับบ้านครับ เพื่อถืก เห็นไหม ใส่ไปเมื่อกี้เนี่ย ใส่เว้นกระถืกครับ นี่เงียบปลาขาวน้อยนะครับ นี่ครับ สวยงามเลยปลากด นี่เลย ใส่ถุงก่อนครับ แม่บ้านเพิ่นลงมานำผมบ่ได้ดอก มันสิมื่น หมวกก็ลืมเอามา ได้แว่นตาแล้วลืมหมวก นี่ปลาขาวน้อยไปแล้วครับ เหลือแต่เงี้ยปลาเข็งละบาดนี้ เข็งน้อย นี่เข็ง ซ้ำปลาขาวนี่แหละครับ น้อยหลาย มาปักงานก็บ่ได้ หลังนี้บ่หล่อนครับ ไปครับ เข้ามายามกันไหม นี่ครับ สรุปแต้มกัน โอ้ ปลากดออกยาก ได้สี่แต้มอยู่ครับ บ่ได้ นี่ครับ ปลากดถึงเมื่อกี้นะ กดตัวหนึ่ง ขาวสองครับ ปลาสูดตัวหนึ่งครับ มันๆ อยู่ครับ คลิปนี้ก็ได้ เอาไว้พ้อกันตอนยามอีกรอบครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีครับ